โรเบิร์ต กาเซีย เจอจุดอ่อนของเออร์โรล สเปนจูเนียร์แล้ว ไมกี้ การ์เซีย และโรเบิร์ต กาเซีย ผู้ฝึกสอนของเขาได้เผยว่าพวกเขามองเห็นจุดอ่อนในการชกของเออร์โรล สเปนจูเนียร์แล้ว และเชื่อว่ามันจะเป็นประโยชน์ต่อพวกเขาใน fight ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 16 มีนาคมที่จะถึงนี้ ผมเห็นมันข้อบกพร่องของเขาสเปนจูเนียร์ไมกี้ก็เห็นมันเช่นกัน แฟนมวยจะไม่เห็นสิ่งที่คนเป็นเทรนเนอร์เห็น สเปนเป็นนักชกที่โหดมาก เขามีความสามารถ เขาแข็งแรงมาก แต่สเปนเป็นนักชกที่ตัวสูง เขาไม่เคลื่อนที่เหมือนคนอื่น เช่นวาซิลโลมาเชนโก หรือแมนนี่ปาเกียว โรเบิร์ต กาเซียกล่าว เออร์โรล สเปนจูเนียร์นั้นเป็นนักชกที่มีรูปร่างสูง แม้จะเทียบกับนักชกในรุ่นเดียวกัน และเมื่อเทียบกับไมกี้ การ์เซีย ที่ชกในรุ่นต่ำกว่าหลายรุ่นแล้ว เออร์โรล สเปนจูเนียร์มีส่วนสูงมากกว่าไมกี้ การ์เซียถึง 9 เซนติเมตร และช่วงชกที่ยาวกว่า 10 เซนติเมตร โดยทั่วไปแล้ว ส่วนสูงที่มากกว่ามักจะเป็นข้อได้เปรียบในการแข่งขัน ก็มีนักชกบางคนที่ถนัดที่จะชกกับนักชกที่มีส่วนสูงมากกว่าตนเอง ยกตัวอย่างเช่นศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่น ที่มีการชกได้ดีในการชกกับคู่ชกที่สูงกว่า ต้องรอดูว่าไมกี้ การ์เซียจะทำได้ดีแค่ไหนในสถานการณ์ที่เสียเปรียบขนาดนี้